วันศุกร์ยามเช้ากับลมหนาวพัดโชย ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว 1 ธันวาคม 2566 เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี 66 ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณช่างใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลคนเขาค้อด้วยนะครับ ที่อนุเคราะห์รถจักรยานคันงามให้มาทดลองปั่นฝึกซ้อมเพื่อสนามแข่งขัน RLT แก่งกระจานเพชรบุรี ในวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ